จากนั้นจึงให้ทุกคนลองทานอาหารเมนูเดิมซ้ำอีกครั้งค่ะ มาเริ่มทดลองกันเลยนะคะ และที่จะทดลองในมื้อเช้าก็คือ วิธีการทานอาหารโดยเคี้ยวคำละสามสิบครั้งค่ะ มีขนมปังและไข่ดาว เมนูเดิมกับครั้งที่แล้วเลยค่ะ
ทานเลยนะคะ
หรือเพราะเริ่มรู้ว่าน้ำตาลในเลือดสูง คุณโทมิยุกิเลยงดดื่มกาแฟหวานๆในวันนี้ค่ะ ค่าน้ำตาลเริ่มที่ เจ็ดสิบแปด ซึ่งค่อนข้างต่ำเป็นปกติค่ะ คุณโทมิยุกิเคี้ยวขนมปังคำละสี่สิบครั้งเลยค่ะ เมื่อผ่านไปห้านาทีน้ำตาลในเลือดก็ยังไม่เพิ่มค่ะ
เฮ้ย สุดยอดเลย
แม้กระทั่งทานอาหารเสร็จแล้ว น้ำตาลในเลือดก็แทบไม่ค่อยเปลี่ยนเลย
อ๋อเยี่ยมเลย
ใช้เวลาทาน สิบเก้า นาทีซึ่งนานเป็นเท่าตัวของครั้งก่อนเลย
เมนูเดียวกันเนี่ยนะ
ค่าน้ำตาลในเลือดที่สูงกระทันหันหลังทานครั้งก่อน มาดูครั้งนี้ค่ะ สิบ นาทีผ่านไป ค่าน้ำตาลในเลือดก็กระดิกนิดหน่อย ยี่สิบ นาทีผ่านไป สามสิบ นาทีผ่านไปก็แล้ว ก็ยังต่ำกว่าเส้นผู้เตรียมเป็นเบาหวานอย่างมาก
สุดยอดเลยอ่ะ
อ๋อ
และเมื่อผ่านไป สี่สิบ นาที ค่าน้ำตาลในเลือดก็หยุดเพิ่ม และเมื่อเทียบกับครั้งที่แล้ว ต่ำลงอย่างมากจนเห็นได้ชัดเลยค่ะ
เออ เรามาเคี้ยวเยอะๆกันเถอะ
คุณแม่ก็เคี้ยวนานมากขึ้น สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้เช่นกัน การกินเร็วๆนั้นเป็นหนึ่งในการกระทำอันตรายที่เพิ่มน้ำตาลในเลือดให้สูงค่ะ และเมื่อทานอาหารปริมาณมากอย่างรวดเร็ว อินซูลินก็จะหลั่งออกมาไม่ทัน ทำให้น้ำตาลเพิ่มในเลือดอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเคี้ยวหนึ่งคำสามสิบครั้ง ค่อยๆทานไปเรื่อยๆแล้ว ก็จะสามารถระงับการเพิ่มของน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ มาต่อกันที่ข้อปรับปรุงที่สอง คือวิธีกินผักก่อนอาหารอย่างอื่นค่ะ แน่นอนว่าจะต้องเคี้ยวคำละสามสิบครั้งต่อเนื่องเหมือนเดิม มื้อกลางวันคือข้าวแกงกะหรี่กับสลัดเหมือนครั้งที่แล้ว มาดูกันว่าแค่ทานสลัดให้หมดก่อน จะสามารถคุมน้ำตาลในเลือดได้หรือไม่ เอาละค่ะ คุณโทมิยุกิเริ่มทานสลัดก่อนเลย ต่อมาก็แกงกะหรี่ที่ทำให้เขาน้ำตาลในเลือดสูงเกินปกติไปค่ะ ห้านาทีหลังจากเริ่มทาน น้ำตาลในเลือดเพิ่มเพียงเล็กน้อย แต่ว่าแม้ผ่านไปสิบนาทีค่าก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลยค่ะ จนกระทั่งเขาทานเสร็จแล้วค่าก็ยังไม่เพิ่มเท่าไหร่เลยค่ะ ถ้างั้นหลังทานแล้วจะเป็นอย่างไร ครั้งก่อนแกงกะหรี่ทำให้เพิ่มถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแต่ครั้งนี้เพิ่มทีละน้อยเท่านั้น หลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ หลังทานไปแล้ว สามสิบ นาที ถึงได้เกิน หนึ่งร้อย ค่ะ และเมื่อผ่านไปอีก สิบ นาที พบว่าขึ้นสูงสุดแค่ หนึ่งร้อยเก้า แล้วก็เริ่มลดลงแล้วล่ะค่ะ ค่าน้ำตาลในเลือดของคุณโทมิยุกิ เมื่อเทียบกับครั้งก่อนแล้ว แตกต่างกันอย่างลิบลับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะคะ ที่จริงแล้ว ถ้าเราทานผักสลัดหรืออาหารที่มีกากใยสูงก่อน น้ำตาลจะถูกล้อมด้วยใยอาหาร และค่อยๆถูกดูดซึมออกไปก่อนค่ะ เป็นผลทำให้สามารถคุมค่าน้ำตาลในเลือดหลังทานอาหารได้ดีค่ะ และสุดท้ายคือมื้อเย็นค่ะ เมนูก็เหมือนกับครั้งที่แล้ว เราจะให้ทุกคนใช้วิธีคุมน้ำตาลในเลือดทั้งสองข้อ คือเคี้ยวคำละสามสิบครั้ง และทานผักก่อนเป็นการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทานแล้วนะ
ทานเลยนะคะ
จับตาดูที่เรียวเฮคุงที่ทานเก่งของเราค่ะ
เดี๋ยวไก่ทอดก็หมดพอดีดิ ถ้าหมดแล้วพี่ปริ้นจริงๆด้วย
เดี๋ยวเหลือไว้ให้นะ
ถ้าต้องทานสลัดผักก่อน เรียวเฮคุงก็ห่วงว่าไก่ทอดจะหมดและอดกินค่ะ ต่อไปก็เป็นแกงกะหรี่ของโปรดค่ะ คำละสามสิบครั้ง เรียวเฮคุงก็พยายามเคี้ยวเต็มที่แล้วค่ะ
ย่าแล้วไม่ได้อ่ะ
หมดปากแล้ว
ใจเย็นๆ
ทำไม่ได้อ่ะเคี้ยวไปกลืนไปเฉยเลยอ่ะ
เพราะความชินแบบเดิมๆเลยเริ่มลำบากค่ะ
มาไหลลงคอไปเรื่อยๆอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
เพราะไม่สามารถเคี้ยวได้ตามที่กำหนด น้ำตาลในเลือดเลยยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ และเมื่อทานเสร็จเรียบร้อย ก็เพิ่มสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กลายเป็นมากกว่าครั้งที่แล้วอีกค่ะ แต่ว่าเมื่อดูค่าน้ำตาลในเลือดที่สูงไม่หยุดหลังนอนไปแล้ว พบว่าในครั้งนี้กลับลดต่ำกว่าเส้นตายมากทีเดียวค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะคะ เราลองย้อนเวลากลับไปดูกันค่ะ
ใครจะอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวผมจะนอนแล้วค่อยอาบ
หลังจากเรียวเฮคุงทานเสร็จหนึ่งชั่วโมง ก็เข้าไปอาบน้ำค่ะ เพราะจุดนี้เองคืออีกจุดที่อาจารย์นิชิมุระแนะนำมาอีกข้อ คือการเผาผลาญพลังงานภายในหนึ่งชั่วโมงหลังทานอาหารนั่นเองค่ะ ที่จริงแล้วเมื่อเราเผาผลาญพลังงานภายในหนึ่งชั่วโมงหลังทานอาหาร จะสามารถคุมน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ เมื่อเสียเหงื่อจากการออกกำลังหรือแช่น้ำอุ่น ก็จะได้ใช้พลังงานของน้ำตาลที่เผาผลาญค่ะ และเมื่อน้ำตาลถูกเผาผลาญเป็นพลังงานตอนอาบน้ำ น้ำตาลในกระแสเลือดจะถูกใช้ เลยคุมน้ำตาลในเลือดไว้ได้ค่ะ เรามาดูผลการทดลองของทั้งสองวันกันอีกครั้งนะคะ แม้จะทานอาหารตัวเดียวกัน แต่แค่เปลี่ยนวิธีการกินเท่านั้น ก็รู้ได้เลยว่าค่าน้ำตาลเปลี่ยนไปได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว นี่คือสามวิธีในการทานอาหารที่สามารถควบคุมค่าน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ ลองทดลองกันดูนะคะ
ฮ่าสุดยอดมากเลยนะครับ มีวิธีการกินด้วยนะเนี่ย
ตอนแรกนะผมคิดว่าโกหกแง่ๆแค่เคี้ยวสามสิบครั้งแต่พอดูแล้วผมได้เรียนรู้อย่างมากเลยล่ะครับ